แผน สุดท้ายก็ต้องเจอเพราะไอ้ป๊อปปี้นั่นแหละ เฮ้ยเกลียดป๊อปปี้ที่สุด ก็นึกว่ามีตัวเดียวแต่มีสองตัว เลยทำมาซื้อแล้วทำไงดีทุกคน ไปไปไปรีบเข้าลิฟต์ก่อน เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์ก่อน สายชาร์จ ไม่ซื้อหรอกให้ตายก็ไม่ซื้อ อ้าวเวแล้วไงแม่งไม่มีสายชาร์จ เดี๋ยวเปิดโหมดประหยัดพลังงานก่อน เจอได้ไงเนี่ย มันขโมยของจากเราไหมอะ ขโมยด้วย ต้องการแพทย์ด่วน ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแต่เราเรียกว่าแพทย์นะ หรือไม่ก็อีกชื่อหนึ่งก็กล่องยา เจอของด้วย ของดีอย่าไปหาทำ อย่านะ อย่ามานะ มากูตบเลย เออ ไปแบบนั้นเลยพี่สาว หนูจะไปเอาของก่อนนะพี่สาว อีสัตว์ เดี๋ยวเราต้องหาผ้าพันแผลก่อนนะ หาแพทย์อะ เราจะปั่นไม่ได้ เราต้องหาแพทย์ก่อน ปั่นแบบนี้ไม่ได้ เราต้องหาแพทย์ เชี่ยแม่งเจอ เออ ไปทางนั้นพี่สาว พี่สาวอย่ามาทางนี้นะ ห้องนี้ไม่เจอไปห้องอื่น พี่สาวมาทางนี้อีกแล้วอ่ะ มาอะไรห้องนี้ พี่ได้กลิ่นมนุษย์เหรอ ไม่ใช่กลิ่นเช็ด พี่ได้กลิ่นเช็ดชู่เหรอ ไปทางอื่นแล้ว ใครจะยอมมาตายล่ะ ไม่เก็บเด็ดขาด ช็อกโกแลต ตรงนี้ไม่ปลอดภัย รีบไปจากตรงนี้ ดูลาดราวก่อนสิพี่สาวเอ้ยมาทางนี้ไหม มาทางนี้ก็พออยากหาผ้าพันแผลป่ะผ้าพันแผลอยู่ไหน แพทย์ สงสัยด่านกูเจอ ก็เป็นแค่รีบทำดีกว่าฉันต้องรีบไปหาเพื่อนของแดนดี้ฉันจะตายด้วยใครไม่ได้ยกเว้นแดนดี้
ขอให้ชาร์จที่ชาร์จอยู่
ขอชีวิตหน่อยแบตเหลือ 2% แล้ว
แบตที่จะหมด น้ำชาก็ใช้สายชาร์จตัวเองสิ
มันไม่มีอ่ะ
แล้วแต่
เปิดโหมดประหยัดพลังงานอ่ะยากมาก เดี๋ยวแป๊บ เฮ้ย โง่ตั้งนะ เฮ้ยเกือบตาย เปิดการสกัดก่อน เพื่อนนั่นเนี่ย ตัวนี้ขึ้นมา แต่ตัวนี้เพื่อน บายบาย